สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์สาขาการปกครองท้องถิ่นค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนการทำ e-book เรื่องสมเด็จพระนเรศวรด้วยโปรแกรม FlipAlbum Vista Pro 7 ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเราก็เปิด โปรแกรมขึ้นมาเลยนะคะ รูปร่างหน้าตามันจะได้แบบนี้นะคะ New Book เพื่อสร้าง e-book ใหม่ค่ะ เพิ่มหน้ากระดาษนะคะ ที่ Edit เหมือนเดิมค่ะ Insert Page 50 นะคะ ประมาณสัก 50 หน้า อันนี้ไม่สำคัญก็ลบออกนะคะ Delete Page ออกค่ะ แล้วเรามาเปลี่ยนปก Option นะคะ Set Book Option ค่ะ เปลี่ยนปกหน้า ด้วยรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ เลื่อนรูปที่เราเตรียมไว้แล้วก็กด Open เลยค่ะ ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังนะคะ กด เลือกพื้นหลังนะคะ เลือกเสร็จแล้วก็กด Open ต่อไปเป็นปกข้างในนะคะ คล้ายๆว่าเป็นปก รูปแบบในเนื้อกระดาษนะคะ เลือกรูปแบบที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ เอาให้เหมือนกัน เลือกเสร็จแล้วกดโอเคค่ะ เราก็จะได้รูปแบบที่เราเลือกไว้ เสร็จแล้วเราไม่พอใจพื้นหลังก็กดเหมือนเดิมค่ะ เลือกพื้นหลังใหม่นะคะ เสร็จแล้วกดโอเค วิธีการแทรกรูปนะคะ Edit Insert Multimedia Option ค่ะ แล้วก็เลือก รูปที่เราต้องการนะคะ เลือกเสร็จแล้วก็ดึงลงมาใส่เลยค่ะ วิธีการเลือก รูปเคลื่อนไหวนะคะ ก็ลากลงมาเหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าลากมาแล้ว อย่าไปกด no อย่าไปกดเย่นะคะ กด no ค่ะ เดี๋ยวมันจะไปกลืนกับข้างหลัง จัดให้เข้ารูป ไว้ตรงกลางหน่อย โค้ดค่ะ ปิดไป แล้ว เนื้อปกนะคะ เอาเป็นสีขาวค่ะ แบบในหนังสือที่เราเห็นนะคะ ทำคล้ายๆหนังสือเลยค่ะ นี้จะเป็นปกในนะคะ เลือก Insert Multimedia เหมือนกันค่ะ เลือกรูปภาพมาใส่ เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่ แล้วก็จัด ช่วงนี้ขอรัวหน่อยนะคะ เร็วหน่อย เพราะอาจารย์ให้เวลามาน้อย คำนำกับสารบัญนะคะ เปลี่ยน เป็นสีขาวให้หมดค่ะ คำนำกับสารบัญนะคะ เราก็จะพิมพ์ไว้ใน Word ก๊อปแล้วก็เอามาลงเลยค่ะ Ctrl วาง แล้วก็จัด เอามาลงเลย สารบัญก็เหมือนกันค่ะ Copy Ctrl วาง Ctrl V วางนะคะ แล้วก็จัด เสร็จแล้วการวางเนื้อหานะคะ Ctrl วางเหมือนสารบัญเหมือนคำนำสารบัญเลยค่ะ คุม Copy แล้วก็ Ctrl วาง ก็จัด วิธีการ Copy รูปนะคะ ใน Word ก็ Copy มาเหมือนตัวหนังสือเลยค่ะ แล้วก็วางนะคะ จัด บอก อันนี้ก็จะบอกที่มาของรูปภาพด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปสร้างลิงก์หน้านะคะ สร้างเลข5ขึ้นมาเพื่อให้ลิงก์กับหน้าที่5ค่ะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางนะคะ ตัวหนังสือเสร็จแล้วก็เซตลิงก์กับหน้าที่5 ที่คั่นหนังสือก็ สร้างไว้เพื่อ ไปหน้าไหนจะได้กดมาที่สารบัญได้นะคะ วิธีการลาก วิดีโอก็ทำเหมือนลากรูปลงมาค่ะ ลากแล้วก็จัด ค่ะในหนังสืออีบุ๊กนะคะ หน้าท้ายๆเราก็จะต้องมีบรรณานุกรมด้วยนะคะ เพื่อบอกว่าเรา เอาข้อมูลเอาความรู้มาจากไหน
จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย